ขอขมาพระรัตนตรัยพร้อมกัน นั่งหนังสือนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ระตนะตะเย ปะมาเทนะ ทวาระตะเยนะกะตัง สัพพังอปะราทัง ขมะตุโนพันเต อาจริเยปะมาเทนะ ทวาระตะเยนะกะตัง สัพพังอปะราทัง ขมะตุโนพันเต กรรมชั่วอันใด ที่เป็นบาปอกุศล อันข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ในครูบาอาจารย์ ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้หรือจำไม่ได้ ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอท่านจงอดโทษ โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรม ขัดขวางความเจริญในชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
อะหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตัพพัง
ขมามะพันเต เชิญตัวแทนชายนะคะ มอบพานพุ่มแด่พระอาจารย์ค่ะ ค่ะ เชิญตัวแทนหญิงค่ะ ค่ะ เชิญน้อมกราบพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ กราบ